ตีนแมวแสบย่องงัดบ้านนักแสดงหนังถ้ำหลวงสูญ300,000 บาทที่จังหวัดเชียงรายตีนแมวย่องงัดบ้านนักแสดงหนังถ้ำหลวงนางนอน13หมูป่าช่วงที่ไม่อยู่บ้านไปถ่ายหนังกวาดสร้อยคอทองคำกำไลแหวนพระเลี่ยมทองและเงินสดหายไปมูลค่ารวมประมาณ 300,000 บาท เมื่อช่วงบ่ายวันที่7กันยายน 2564 ตำรวจสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบที่บ้านเลขที่531หมู่13ถนนสาย7ซอย1หมู่บ้านปิยพรตำบลแม่สายมิตรภาพอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพบเจ้าของบ้านนางแก้วบุญขันอายุ40ปีหลังได้รับแจ้งว่ามีโจรงัดบ้านได้ทรัพย์สินไปจำนวนมากและให้การว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาได้พาลูกชายไปร่วมแสดงภาพยนตร์ที่ถ้ำหลวงเรื่อง13หมูป่าโดยมีบริษัทสร้างหนังจากต่างประเทศจึงไม่ได้นอนพักที่บ้านแต่ไปพักที่โรงแรมญาติได้โทรมาแจ้งว่าวันนี้มาเปิดบ้านพบร่องรอยคนร้ายงัดประตูหลังบ้านตัดสายคล้องกุญแจพังเสียหายเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้านไปหลายรายการอาทิสร้อยคอทองคำหนัก1บาทจำนวน2เส้นรวม2บาทกำไลแขนทองคำเส้นละบาท3เส้นรวม3บาทแหวนหนัก1สลึง4วงรวม1บาทพระเลี่ยมทอง4องค์เงินเหรียญราว 20,000 บาทเงินบนหิ้งพระ 1,800 บาทรวมมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 300,000 บาทได้หายไปยังไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นใครเข้ามาในตอนกลางวันเบื้องต้นให้การว่าสงสัยคนที่เคยมาอาศัยอยู่ที่บ้านและมีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อยมาตลอดและล่าสุดได้มีปากเสียงกันจึงได้ย้ายออกไปคาดว่าเป็นคนรู้ภายในบ้านเป็นอย่างดีเป็นผู้ก่อเหตุก็เป็นไปได้ตำรวจแม่สายจึงได้เก็บรอยลายนิ้วมือแฝงเพื่อสอบสวนและจะตามจับคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป